นี่ครับ เมนูพร้อมทานปลาทู ส้มตำ ไข่เจียว
ไข่เจียว
ถือกล้วยให้เป็นสีหลัง
นี่ก็เป็นเมนูพร้อมทานนะครับ ครับ
รับประทานครับผม
นี่ลวกพักไปหาไอ้นะ
บ่บ่ไว้หั้นล่ะบ่กินบ่
กินเป็นบ่ ผมก็กินเป็นอยู่
โอ้ปวดตะปวดเฮียนหรอ
เอาเสียงผู้ใดเอามอไซค์ไปไส
สตาร์ทอยู่ในเฮียน
บ่แบตอะ
เฮ้ยแม่หน่อยแม่หน่อยมันใหญ่ไหมใส่ว่าตัวนี้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สตาร์ทอยู่ในเฮียนเอี่ยอยู่ไสล่ะ
ลวกอันนั้นอยู่
อายุส่ำใดล่ะ
จะตามมาผมเยอะเลย
ยี่สิบหกบ่
ผมเหรอ
จะตามเราผมเลยอยู่อ่ะ
ผมอายุยี่สิบ
พอมึงก็สตาร์ทอ้ายก็สตาร์ทเขาสตาร์ทบ่สู่คนนั่นล่ะเขาสตาร์ท
หมายถึง หมายถึงเอื้อย
เพื่ออายุยี่สิบห้ามั้ง
ยี่สิบห้านี่ล่ะ
ตาย
แซ่บๆเหมือนกันครับ อืมครับว่าแล้วยังกินจะเบา
เสียมาสัก
เอาลองกินไปแซ่บๆให้เบิ่งดู
เฮ็ดบ่เห็นพญหยุดเรากินบ่
ที่จังไดวะ
อุ้ยขอหยุดถือบ่แข็งแห้งคำใหญ่ๆไหม
เบิ้งครับนี่ครับนี่เส้นข้าวปุ้นครับนี่นี่นะครับนี่เส้นข้าวปุ้นครับ
อืม
อ
จะรวด
อย่างนี้เหรอพี่ปอจะกินกับส้มตำเหรอ
ืม
ใช่
รวดกันไปนั่งอยู่หมุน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 
แม่เฮี้ยนอันนี้ออกให้หน่อยเฮี้ยน
โอเคเอา
เสียบเสยอ่ะ
มามา
ตัดออกไปเลย
มันจะอายุอายะมันจะไม่อร่อยนะ
มันบักม่วงกินกับเขาวไหม
เออ
มะม่วงค่อยตบท้าย
เปิดก็ได้หาไก่
แต่ว่าที่ชอบก็คือวันนี้นะครับ ส้มตำ
ฝนตก
ขอถ่ายเบิ่งเจ้าของนะครับสภาพเบิ่งว่าได้ครับ
มันได้ยี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกวะยี่สิบห้ายี่สิบหกปีวะ
ฝนตกแล้วบ่ได้ไปนั่นไปนี่แล้ว
อืมนอนอย่างเดียวเดี๋ยวไปหาหลวงกันหน่อยเดี๋ยวว่ะเดี๋ยวเบิ่งอ่ะ
นี่ถ้วย
ซิมเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไง
มันก็แซ่บอยู่ละคุณลางคนเขาก็กินคุณลางคนเขาก็บ่กินดึงออกแล้ว
ต้องดึงออกอยู่บ่
บอกจิ้มเกิดไป
คุณลางคนเขาก็กินคุณลางคนเขาก็บ่กิน
ลองกินกับตะบักหุ่งก็ได้
โอ
หนักบ่
้
หนักโคตร
เด็กกามขาพอดีใส่เกลือลง
เอาไข่เจียวไปพุ่นนาที
อยากกินเคยกินอันต้นหอมกับนี่บ่
สมัยตะกี้เพิ่นตำใส่เนาะ
ส้มตำไหม
ใส่ยังน่ะ
อืม
ใส่นี่บ่
ยกไปหาอ้ายพุ่นยังว่า
แบ่งใส่นี่บ่
บ่แบ่งดอก
ไม่ต้อง ไม่ต้องยกยากเราไปจัดเอง
วางไว้
โอ้ย
แว้นมันไปปีนใครมาแปะขวบ
รู้
ถ้าถ้ากินหลากหลายหนึ่งกินอยู่สามคนสี่คน
ข้าวเหนียวอยู่ใส่ไหม
บ่มีบ่ได้มาเลยแม่นทันได้เก็บกากออก
แม่นี่เอิ้นบ้านหยังนี่
บ้านตัง
บ้านตัง
ไปหั้นกับบ้านโนนสูงแหมที่ไปลำตอนนั้นโนนสูงที่มีลงค้อยลงไปเลิกๆนั่นแหม
จำไม่ได้
มื้อมื้ออีหล่ามาอิหยังวัดหลวงพ่ออิหยังนั่น
อ๋อ
ถ่ายพี่ด้วยหน่อยเลย
บ่เบิ่งแหน่มันออกลอกอยู่
อ้ายกินข้าวอ้าย
ปานผมมามุนออกหลอกเนาะ
อ้ายกินข้าว
เอามาผู้ใด
ข้าวหมด
<laughs> มากินข้าวอ้าย
นี่ขอครับผม
อยู่บ้าน
อยู่บ้าน มาที่ล่ะแต่บ่มีแนวแก้โอ้ยกำลังอยู่ชัยภูมิ
แล้วขับผู้เดียวนะ
ไปเรียบตัวเราเดินทางปลอดภัย
อ้าแซ่บอยู่อ้าย
เห็นนั่นน่ะเด้งขึ้นมาอยู่ว่านั่นนี่มาเยี่ยมบ้านพะนะลงคลิปเด็
เออ
อันนั้นเด้งขึ้นมันว่าบัดเขาบัดโอ้
แม่นเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี่
เพิ่นเด้งเออแม่นเหมือนแบบเด้งมันก็เด้งขึ้นว่ะ
สาน้ำรถอ้อยนี่ล่ะพวกฮอดบ้านจักเทื่อรถอ้อยหลายหลาย
ยามนี้เขาตัดอ้อยเด้
สุกแล้วแต่บอกหอยโคตรเข้ม
เอ้า
มา
เอาเลยป่ะ
ใหญ่มาไหม
เอาเลย
มากินน้ำกันมาแซ่บเลยขันใหญ่มากินน้ำอ่ะ
สรุปจับบ่ได้เลยบ่
ใหญ่มากไหม
เออเออเออ
หาอ้ายสรุปแล้วจับบ่ได้โอ้ยเนาะเวร
แม่เอามาไปแล้ว
เออ
แม่เป็นหยัง
โดนแกแต่โอ้ยยัง
นี่เธอต้องเอาเอาเอาลงนี่
ลงไปเบิ่งบ่ได้ว่า
เอานี่เอาลงข้างๆนี่
เออ
เทเลย
เออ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 อุ้ยน้ำ
เฮ้ยแวะตามมาเอาดีกว่า
เอาของเอาเอาลงดิ
เอาจั่งซี้ตักออก
อันนั้นไว้ในหม้อน่ะ กินได้ไหน
ไม่เอาวางไว้ตรงนี้ไงมัน
โยมออก เอาช้อนตัก
สวยๆไง
นี่ช้อน นี่
อยู่บ้านผมครับ บ้านแม่
ราศีสไลด์
ราศีเสียงไหล
ได้แล้วน้ำบอกมาแล้ว
บ้านคืออะไร
เอาเขาไปฟังใช่
วันนี้มองเขา
ใช้นี่น้ำแน่น
อีกกินน้ำหมาไปสองก่อนเหรอ
หน้าตา
อ่านี่ช่วย
เมนู
ฮะ
เออวันนี้ครับกินเขาวน้ำกัน
เดินทางปลอดภัยครับ
ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านอายโดนแล้วเนาะฝากความกินฮอนหาไอ้เตยได้เด้อฝากความกินฮอนหาพี่เตยแหน่กับหมูอ้วน กับอีอ้วน
เดี๋ยวมารุ่นเจียวบอกพริกไปฝากพี่นางอยู่
มาเอามา
ครับ เดินทางปลอดภัย
จ้าจ้าจ้า
อย่าโต้อย่าตวนมันหูกันมาแต่
อืม
ซุ่มมันเป็นแอร์อยู่ไสบุ
เป็นลมเป็นแรงยังไงบ่
ได้บ่
เฮ้
จับบ่
แซ่บนะเดี๋ยวสิกินลงคลิปเดี๋ยวสิกินคัก
พออยู่กับหัวเฮียนเฮียนนั่นเออ ตอนนั้นพี่เปาเขาไปได้หันซอยมันไหนเป็นตะยานเนาะบ้านไอ้หมอดเนี่ยที่มันหนทางไว้แคบแคบเนาะ
ดูครับว่า
ๆบ้านเจ้าคือกันเลยขอบ้านกันเลย
มันแคบมันนั่นมันจะเป็นหนทางซอยเข้าไปนั่นนะ
FC เพิ่นถมให้เนาะ
โอ้ยังวะ
อืม
รถส้นพอรถบ่มี
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้
อะไรกัน
คน
ส่ำนี้ครับกินก่อนครับผม
มีสมอง
บ๊ายบาย。